เอาละสองตัวนี้ลูกนี่ตัวนี้สองตัวนี้เท่าไหร่
จักเท่าใดนี่สองโคมนี่100,000
หมายถึงว่าสองแม่ลูกนี่100,000บ่ลูกถ้าแยกขายมันขายว่าอีพ่อขายบ่ เอาขายเลยเท่าแก่น้อย ในห้อยน้อย
ได้100,000
ได้100,000สี่ตัว100,000ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับ รวมทั้งพี่น้องที่ไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันเกาหลีใต้ อิสราเอล ร่วมกับพี่น้องสปป.ลาวนำครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่ง ตลาด งัวควายครับ พิกัดก็อยู่บ้านไร่ ตำบลนาคงอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับ จังหวัดบึงกาฬเพิ่นมีตลาดนัดงัวควายอยู่3หม่องพี่น้อง มีอยู่อำเภอปากคาดหม่องที่มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ อำเภอพรเจริญแล้วก็อำเภอเซกาครับ อำเภอเซกากับอำเภอปากคาดจะมี ทุกวันอาทิตย์ตอนเช้าครับ ส่วนพรเจริญก็มี วันศุกร์ตอนเช้าครับ บึงกาฬก็มีอยู่3หม่องแค่นี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศสอบถามราคางัวควายเบิ่งเนาะครับเนาะ ของอำเภอปากคาดเพิ่นครับไปเข้าไปเบิ่งนำกันครับ มาเบิ่งบรรยากาศกันซื้องัวครับพี่น้องมื้อนี้ อยู่บ้านไร่ ตำบลนาดงอำเภอเมืองจังหวัด อำเภอปากคาด จังหวัด บึงกาฬครับ ใช่ละของตาตัวใดล่ะหรือมาซื้อ
มาเพื่อ
บ่ได้มาขาย
มาขายอยู่เด้
ใส่ของเจ้าตัวใด
ที่
ไปพาเบิ่งเนี่ยเจ้าขายลายมันเลย
ผมจะได้50,000นี่สามตัว
บรรยากาศพี่น้อง คือ งัว ใช่ละครับตัวใดของเจ้า
นี่สามตัวนี่ของผมนี่
อ๋อขายจังไหนของเจ้า
51,000สามตัวนี่
สามตัวนี่51,000
นี่30,000
อันนั้น30,000
นี่ก็21,000นี่สิแหละ
อ๋อมันจากมีอายุแน่หน่อยนึงเนาะ
ก็มีอยู่
อ๋อเอาถ้าพี่น้องเพิ่นเบิ่ง
แต่
YouTube นี่เพิ่นอยากโทรมาซื้อหรือมาสอบถามเบอร์เจ้าเบอร์หยัง
เบอร์ผมนี่วะ
แม่นเบอร์หยัง
087
อ้าวต่อไป
859โอ้แต่ลืมซ้ำเลย
แม่เริ่มเบอร์โทรเจ้าของอะค่าต่างๆค่าทำเมา
เมา 0878596476
โอเคโอเคโทรมาได้เนาะเอาซื้อมาขายประจำบ่ครับนี่
ครับ มาอยู่สุนัขอยู่
นาถูกนัดเลยวันอาทิตย์เนาะตลาดเฮาเนาะ
วันอาทิตย์
บ้านไร่ ตำบล นาดงเนาะแม่นบ่
แม่นบ่ลุงน้อง
แม่นตำบลหยังคือครับ
นาดง
ตำบลนาดง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬเนาะครับเนาะ แต่ก่อนนี่เพิ่นเฮ็ดอยู่ส่วนทางบ้านต้อนนี่เนาะ
เอออยู่หนองมันต้น
แล้วก็เลยย้ายมานี่ใหม่ ครับตลาดบ้านเฮาก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เออก็ตลาดเป็นไงไปโคมนั่นเพิ่นอยากได้สาม
ถ้าเปรียบเทียบกับทางสารคามที่หลายเนาะ
โคมนั่นเพิ่นอยากได้เจ้าของเพิ่นนั่น
โอ้เดี๋ยวไปสอบถามอีกว่า
เออ
ครับครับของเจ้าเป็นในห้อยหยังก่อนบางหัน
ให้สมพาน
ในห้อยสมพานเนาะเอาโทษติดต่อกันได้ไอ้ไส ตาผู้ใดจะขายก่อนบางหันตัวใดก่อนที่จะขายต่อที่ห้องไว้ งัวไหม
ดักอะไร
เจ้าของมันไปใส่ล่ะ
ไงฮัทเจ้าจะขายเลย
จะขายตัวใดมา
บ่แม่นบ่แม่นงัวลาวงัวลาว
ข่อยบ่มีโอ้งัวพญายเสาพญายเสา
ลาวบ่มีอายนี่น่ะ
แต่ละพอเสาเจ้าจะขายตัวใดมาเบิ่ง
งัวโคมนี่
ใช่มาพี่ใส่งัวตัวใดงัวเจ้าจะขาย
ลงเทียบ
ตัวใดตัวใด ลง YouTube ขาย
โอ้ย
ใส่ตัวใดของเจ้าตัวใดตัวนี้บ่
เออ
พญเสาเนาะ เนี่ยหน้าตาในห้อยครับ
โอ้ดีขายลูก
ตัวเดียวนี่บ่จะเอามาขาย
แม่ลูก
ใส่ละอยู่ใส่ลูกมันอยู่ใส่ ใส่ไพ่เบิ่งนี่ไปย่าง
อืม โอ้ย
ในห้อยเสาพี่น้อง
อืม เอานี่ลูกมัน
ซื้อขาย นี่ลูกมันอันนี้แม่
เออ
ใช่ละ เนี่ยนี่แม่เท่าใดคู่นี้เจ้าจะขายตัวใด
33
ตัวนี้ห้องไว้33เอาของเจ้าเรามีบ่หัวเจ้า เอาอันนี้อันเดี๋ยวเบอร์โทรเจ้าเบอร์หยังเบอร์หยัง มีบ่เบอร์โทร
โอ้บ่มีแล้วบ่
บ่มีไอ้พี่น้องมาซื้อเอาเด้อผู้ใดอยากได้กับเราไปใช้ของตาเบอร์ใด ตัวใด ตัวเดียวนี่บ่ตา โบอันนี้พันลูกผสมบ่คือ
เออผสมแบบมัน
มาผสมบามันตัวเดียว ราคาเท่าไหร่
ราคา 33
ตัวนี้ห้องไว้33พี่น้องนี่เบอร์มือถือ
เออบ่มีบ่มี
เบอร์มือถือบ่มีครับในห้อยรุ่นเก่าบ่มีเบอร์มือถือเด้อพี่น้องเลย <laughs> ซื้อในห้อยหยังก่อนเจ้า
ห้อยหัด
ในห้อยฮัดครับนี่ผู้ใดอีกคนที่ขายไปเบิ่งคุ้ยของผู้ใดคุ้ยผู้ใดล่ะครับเนี่ย
นี่โคมันครับสิขายนั่น
ฮะเอางัวก่อนบ่ของผู้ใดล่ะเฒ่าแก่ได้ล่ะในห้อยได้ล่ะ
อู้ห้อยวัดผู้มวยอยู่ไสบ่ล่ะ
ใช่ผู้ใดจะขายนี่ครับนี่ไปทางไหนล่ะ
วัดขายมวยมาวัด โอ้ ผมนี่สิขายอยู่44นี่ครับ
ซาโลเล่สองตัวนี่บ่
44,000 ลูกซาโลเล่แม่กับลูก
ซาโลเล่แม่กับลูก
ครับ
ลูกคนใดเท่าใดเนี่ยปียัง
ก็ได้ตีแล้วครับผมตีไปเป็นโค้มรวมกันไปเลยครับ
สองตัวเลย
ครับ
40,000ถ้วน
44,000
44,000ห้องไว้ 44,000เป็นในห้อยหยังเจ้า
แม่มัน
ท้องครับ
ในห้อยท่องเบอร์มือถือ
0981121377
ผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นได้นอกจาก สองตัวนี้แล้วก็ตลาดนัดต่อๆไปก็ติดต่อกันได้เนาะ
ครับมีคือเก่า
มีคือเก่า
ขายคือเก่า
ครับครับ
มีของขายแท้บ่ได้ตัว
บ่ได้ตัวเอาตัวนี้คู่ใดสนิทของผู้ใดครับตัวนี้ เจ้า เท่าไรมีตัวเดียวบ่
45,000ครับ
ตัวนี้45,000ในห้อยหยังเจ้า
วันครับ
ในห้อยวันเบอร์มือถือ
088
088เอา
4735
4735เนาะ
164
164พี่น้องผู้ใดสนใจก็ โทรติดต่อกันได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
มาขายจักตัวทั้งเบิดน่ะ
นี่หนึ่งสองสาม
สามแม่ บ้านอยู่ไสกับบ้านตาอยู่ไสครับบ้านตา
หกตัว อยู่บ้านโนนพุ่นน่ะคนวิสัยพุ่น
อยู่บ้านโน่นอยู่อำเภอโพนพิสัยมาขายพี่เนาะมาทุกนัดเป็นบ่ตาเอามา
มา
สองแม่ลูกนี่ขายยังไงนี่ ห้องไว้เท่าไหร่ตัวนี้ 40,000กับลูกกันบ่ครับลูกตัวผู้ตัวเมีย
ตัวนี้40,000เนี่ย ตัวแม่
ตัวเมีย
อ๋อตัวผู้จริง
อ้าว <laughs> เอ้ย อันนี้ตัวเมียทั้งนี่ เนี่ย ว่าไก่บ่ได้บ่ตา ตัวนี้เด้คู่นี้เท่าไหร่เนี่ยคู่นี้
คู่นี้36
ห้องไว้36พี่น้องเอ้ยนี่ อันนั้น4เนาะ ผู้ใดสนใจตาบ่มีเบอร์เนาะ บ่มีเบอร์อยากได้ก็มาเอาเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดบ้านไร่ ตัวใดละตาคู่นี่ มัน ซาโลเล่บ่ครับนี่
เหลี่ย
งานบ่ฮึลูกผสมไปแล้วเด้เนาะเจ้าของมันไปแซ่แล้วครับ
ใช้บ่นี่เพิ่นไปใส่
บ่ อ๋อ แม่ลูกเนาะนี่เนาะ เจ้าของบ่อยู่ ใส่ละงัวเจ้า บ่ อ๋ออันนี้ แม่ใหญ่เพิ่นบ่นี่ แม่นี่อันนั้น
ลูกสาวครับ
อ๋อตอนนี้สองแม่สองลูก
ครับสองคน
ขายยังไงล่ะครับเนี่ย ห้องเท่าใด
ผมนี่มาได้50ผมนั่นได้48
48กับ50เนาะลูกเพิ่นตัวผู้กับตัวแม่ล่ะ
ตัวผู้ทั้งสองครับ
อ๋อ
คุยกันได้ยังไง
คุยกันได้บ้านเจ้าเสบ้านเจ้า
นาสวรรค์ครับ
บ้านนาสวรรค์ตำบลหยังฮึ
ตำบลนาสวรรค์บ้านโคกสว่างนาสวรรค์
บึงกาฬเฮานี่บ่
ครับ
อยู่อำเภอใดฮึ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองบึงกาฬเนาะถ้าพี่น้องเพิ่นเบิ่ง YouTube นี่เพิ่นอยาก ติดต่อเจ้านี่มีเบอร์หยังติดต่อเจ้า
เบอร์ 0810581732ครับ
ครับเป็นในห้อยหยังฮึซื้อในห้อยฮึ
ในแอร์ครับ
ในห้อยแอร์ถามราคาควาย
นั่นเจ้าของมัน
ถามหมอน้อย
ถามมาน้อยๆนะครับนี่ ส่วนเฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นอยู่ในรถครับนับเงินอยู่เพิ่นมื้อนี้มาเอาเฒ่าแก่น้อยมาหามขายตัวไหนลูก ขั้นใดเอาคู่นั้นก่อนบักลาขายได้ลูกนี่ พ่อตัวว่างใดขายตัวใดตัวนี้ ในห้อยน้อย เท่าใดลูกนี่คู่นี่ เพิ่นว่าเท่าใดอีพ่อว่าเท่าใด
เพิ่นสิพามึงลงยูทูบบักงามึงเบิ่งห้อง
เท่าไรลูก เอออีพอว่า50ว่าซั่นว่าคู่นี้แม่ลูก50เอาเถอะลูก <laughs> เอาละสองตัวนี้ลูกนี่ตัวนี้สองตัวนี้เท่าไหร่
จักเท่าใดนี่สองโคม100,000
หมายถึงว่าสองแม่ลูกนี่100,000บ่ลูกถ้าแยกขายมันขายว่าอีพ่อขายบ่ เอาขายเลยเท่าแก่น้อย ไม่ห้อยน้อย
ได้100,000
ได้100,000สี่ตัว100,000กล้วยทางบึงกาฬครับประมาณนี้แหละครับราคา ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ลำลำรวยๆสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ